สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่สุนันท์มา จะมาจัดโปรให้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ พี่นันมีโปรอะไรคะวันนี้
อ่ามีโปรลูกม่วงมงคล แล้วก็สหัสเดชะเพชรพันล้านค่ะพี่แมวคือเลือกได้รวมได้เลย
จ้ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ต้นเดียวเจ็ดสิบบาทสามต้นสองร้อยบาทเลยพี่แมว
อืมค่ะ
แล้วถ้าซื้อเจ็ดต้นอ้าวเจ็ดต้นสี่ร้อยบาทอีกต่างหาก ถ้าซื้อเจ็ดสี่ร้อยแถมไปเท่ากับแถมอ่ะต้นหนึ่ง
จ้ะอ่า นะคะคือโปรสามต้นสองร้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะสามต้นสองร้อยนะ
จ้ะ ใช่ อ่า แล้วสีปราดจากสองร้อยพี่นันก็โปรให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
นี่ค่ะ
วันนี้
กระถางแค่กระถางแบบไหนพี่นันยกดูหน่อย
อ่านี่เลยกำลังกัดสีสวยๆเลยป้าแมว
ร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทไม่แพงเลยอุ้ยมีแต่สวยๆป้าแมวนู่นน่ะทางนู้นสองต้นก็มีนะ
อืม ไหนไหนโอ้ข้างในใช่ไหมพี่นันร้อยห้าสิบบาทนะสีปาด
ใช่ ให้ร้อยห้าสิบบาทโอ้ยเนี่ย
เป็นบางกระถางนะคะ
สวยๆเลย
ที่มีสองต้นนะป้าแมวบอกก่อนนะ
ไม่ได้ว่ามีทุกกระถางนะคะ
อืมรีบมานะคะเอ็กกระถางนี้โทรหาพี่นันนะคะ
อ่าถ้า เออ อ่า
อ่ะพี่นันบอกเบอร์ก่อนบอกเบอร์ก่อน
อ่าศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าค่ะ
นี่นะคะ เบอร์พี่นันท่านผู้ชมค่ะ
นะจะเป็นเอ่อเป็นเท้าสัตลุงอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ เท้าสัตลุงอยู่ที่สี่ร้อยบาท ในทองแสงใหญ่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่าเฉพาะวันนี้นะทรพาทรพาจากสี่ร้อยห้าสิบเอาให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ มีลูกแล้วนะอ่าทรพานะคะ แล้วต่อไปจะเป็นพวกเอ่อลุ้นๆนะคะ พวกมหาอ่าเดี๋ยวอะไรนะอ่าอันนั้นมันตีชดา ตีชดาจากสี่ร้อยห้าสิบวันนี้ให้สี่ร้อยบาทนะคะ กัดสีสวยนะ เป็นบอนเก่านะคะ นางตรีชดาอ่าอันนี้จะเป็นเอ่อพระพันวษา พระพันวษาป้าแมวให้อยู่ที่สองร้อยบาท
จ้า ค่ะ
สวยเลยเนี่ย
ค่ะ
อ่านั้นในในทองในอ่าในแก้วในทองแก้วในทองแก้วสามร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ใหญ่เนี่ย
ในทองแก้วป่ะ จ้า
ไซส์ใหญ่เลยไม่
จ้า
baby สามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ นี่อะไรเอ่ยพี่นัน
อันนี้จะเป็นสาววารินให้อยู่ที่สองร้อยบาทสองกระถางสามร้อยป้าแมว
จ้ะก็ตกกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะซื้อกระถางเดียวสองร้อยนะ
ใช่ใช่ ใช่
จ้ะ
นกสรายุอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทสามกระถางพัน
จ้ะ
สวยๆกัดสีมาแล้วนะป้าแมว
อืมลดนะคะท่านผู้ชมป้านันโปรให้นะ
ใช่ โปรให้นะคะ
จ้ะมาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะด้านนี้ลูกไม้สุดรักพี่นัน
จากสามร้อยห้าสิบพี่นันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ด่างๆกันสวยแล้วนะ
อืมเดี๋ยวป้าแมวแผนภาพให้ดูนะคะท่านผู้ชมมีหลากหลายท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอแล้วโทรถามพี่นันได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูตู้นู้นสวยๆนะคะไม้พี่นันนะท่านผู้ชมค่ะนะคะ
อืม อืม มีหลายตู้จ้า
ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นหมออะไรพี่นัน
หมอชาญยุทธจ้าพี่แมว
เท่าไหร่คะ
พันห้าจ้ะ
อืม
ไซส์สวยๆนี่เลยนะ
จะมีสองกระถางบนป้ายนะ
มีสองกระถางนะคะ
แล้วนี่อะไรเอ่ยเนี่ย
อันนี้เหรอคะ โอ้พี่นันลืมชื่อค่ะเอา
จ้ะก็ได้โทรสอบถามพี่นันเนาะ
เออโทรสอบถาม เดี๋ยวสะดุดหน่อยนึงพี่นันก็ลืมแล้ว
<laughs> อ่าจ้ะ
อันนี้ก็สวยเนี่ย พี่นันก็ลืมชื่อนะคะเอาให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทป้าแมว
เออ จ้า
สวยเลย อันนี้จะเป็นมหาโลหะ มหาโลหะก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทป้าแมว
จ้ะ
สวยๆกันเลยนะ
โอ้สีมหาโพธิ์กัดสีสวยจัง
โอ้ยสวยสวยสี่ร้อยบาทจ้ะ เนี่ย
อืม
สวย
จ้ะ
อืม อันนี้จะเป็น
มนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์สามร้อยห้าสิบให้สามร้อย
จ้ะ
อันนี้จะเป็นสิบหมื่น สิบหมื่นก็ให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะป้าแมว
จ้ะ
หายากสิบหมื่นน่ะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้จะเป็นวังทอง วังทองก็สี่ร้อยบาทนะป้าแมวไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆกันเลย
ค่ะสวย ใช่สวยเลย
อืม ไซส์ใหญ่กันเลย
ธิดาแม่กลองพี่นัน
เออ ธิดาแม่กองเอาพี่นันกระถางนี้ให้สามร้อยบาทนะคะ
จ้ะอ่ะตอนนู้นสยามเพิร์ล
อันนี้สยามเพิร์ลกระถางนี้อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ
จ้ะ
ใหญ่แล้วป้าแมวใส่กระถางหกนิ้วอะ
จ้ะรวยล้นฟ้าล่ะ
ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบป้าแมวใหญ่ใหญ่
อืมกระดูกขาวสวยจังเลย
กระดูกขาวใหญ่
จ้ะต่อมาด้านนี้พี่นันอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วป้าแมว ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบสวยไหม
อืม อืม
สวยโอ้ยสามร้อยห้าสิบป้าแมว
สวย จ้ะ
ใครรับกระถางนี้แคปมาเลยนะ มีไม่เยอะนะ
อืม มีกระถางเดียว
เออใช่ อันนี้จะเป็นเพชร เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว เพชรเมืองจันทร์
จ้ะ
เพชรเมืองจันทร์อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ
จ้ะ
สวยๆ เพชรเมืองจันทร์ อันนี้จะเป็น จะเป็นอะไรเนาะ อีกลืมอีกแล้ว สะดุดหน่อยนึง ปู่เมฆ ปู่เมฆอยู่ที่สามร้อยบาทจ้า ปู่เมฆสามร้อยบาท
อันนี้เมืองใหม่ไหมเนี่ย
ใช่ เมืองใหม่อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบป้าแมว
จ้ะอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นสาวเวียงพิง เจ้าเวียงพิง เจ้าเวียงพิงให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบอ่ะ
จ้ะ
ใหญ่ๆ เซลเซลให้
หมอสีน้อยพี่นัน
หมอสีน้อยให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบจ้า
จ้ะมีสามกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ
จ้ะหมอสีน้อยอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
นี่ลูกไม้สวยๆทุกกระถางเลย
เนี่ย ลูกไม้กาบเนี่ยสามร้อย
จ้ะ
สองกระถางห้าร้อยป้าแมว
อืมแดงแดงสวยๆเป็นกาบแล้ว
จ้ะ มีแข้งแล้ว
จ้ะ อืม
ปลายกระถางอยู่
จ้ะ
สวยๆเลย
ทุกกระถางนะท่านผู้ชมค่ะทุกกระถางนะองคุลิมานละพี่นัน
ใช่ โอ้ย อันนี้ อันนี้ไม่ได้นะคะป้าแมวเป็นราชินีเงินแสน
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย อะไร อืมเท่าไหร่เอ่ย
ให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
คิดว่าสามร้อยเพราะท่านผู้ชมก็เอาตัวนี้เลย
<laughs> ป้าแมวจะเอาซะแล้วเนี่ย
อ่ะ อืม
องคุลิมานให้เซลเซลไปเลยสามร้อยป้าแมว
จ้ะอืมสามร้อยทุกกระถางนะ
สามร้อยเลยอะจากสี่ร้อยนะคะ
จ้ะ
ให้สามร้อย
จ้ะ อ่านี่นะคะท่านผู้ชม ด้านนู้นค่ะพี่นันด้านนี้ค่ะอะไรเอ่ยเนี่ย
ยอดมงกุฎป้าแมวอยู่ที่พันห้ามีสามกระถางนะคะกระถางละพันห้ามีสามกระถางใช่
อืม จ้ะ จ้ะพันห้านะจ้ะ
แล้วทางนี้กระถางอยู่ที่แปดร้อยบาทป้าแมว
จ้ะ
แปดร้อยบาทมีอยู่สามกระถาง
จ้ะ
อ่า แล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันลูกไม้กระถางนี้ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะ
อืม อืมอืมอืม
เออ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้อาจารย์ปอป้าแมว
จ้ะ
ให้อยู่ที่ห้าร้อยบาท
จ้า
สวยๆเลยนะ
จ้ะอืม
สวยๆเลย อันนี้เจ้าจักรพรรดิ
จ้ะ
เจ้าจักรพรรดิให้อยู่ที่ กระถางนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยป้าแมว
จ้ะ
อ่ะ
ท่านผู้ชมเลือกกันนะยอดมงกุฎนะป้าแมวนี่ถ่ายดูนะด่างๆแบบนี้นะรีบมานะ
อ่ะ เออ นี่ อ่า นี่เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ขอเจ็ดร้อยห้าสิบ
จ้ะอ้าว
อันนี้
นพเก้า
นพเก้านพเก้าต้นนี้อยู่ที่พันสามนะคะ
จ้ะ
อยู่ที่พันสามกระถางนี้นี่อยู่พันสอง
จ้ะ
สวยๆเลยหน้าเทพๆเลย
จ้ะ
อันนี้ขออยู่ที่เอาให้เซลไปพันสี่
จ้ะ
ให้อยู่พันสี่ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเลิศมงคล
ค่ะ
เลิศมงคลให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบป้าแมว
จ้า
เลิศมงคลชื่อมงคลมากเลย
อืมเพราะเพราะเอา
มง
เทพอัปสรา
เทพอัศรา เทพอัศราให้ไปอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ
จ้า
เบาๆเลยมีสองกระถางนะคะ
อืม จ้า
อันนี้จะเป็นพรหมพิมาน
ค่ะ
พรหมพิมานให้อยู่ที่หกร้อย
จ้า
จ้ะ นี่มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบเซลเซลกันเลยนะ
จ้า นู่น เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน อันนี้ให้อยู่ที่หกร้อยอ่ะ
จ้า
ราคาเบาเบาไป ชายชน ชมพูทวีป
จ้า
แยกนอ ให้อยู่ที่ห้าร้อยบาท
จ้ามีสามกระถางนะคะ
ใช่ อันนี้ชายชนสี่ร้อยบาทนะคะป้ายทุกใบเลยนะคะ
จ้า อืมทุกกระถางนะ
ทุกกระถาง
จ้า
อ่านางวาสุกี ถางนี้ใหญ่ๆนะคะ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ
จ้า
นางรากสดมีสามกระถาง กระถางละหกร้อยนะคะ
จ้า
แล้วอันนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์ไซส์นี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะมีสองกระถางนะคะ
อืมเป็นบอนป้ายบอนป้ายนะท่านผู้ชมขาบอนป้ายนะ
ใช่ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนาะ ตะวันชิงภพอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ใหญ่แล้วนะคะ ตะวันชิงภพ อันนี้จะเป็นเทพกนกอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท เทพกนกสองร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นเทพทรงธรรม เทพทรงธรรมไซส์นี้ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
นี่นะคะบอนสีบ้านพี่นันนะท่านผู้ชมค่ะ
บาทสามกระถางสองร้อยเลยนะคะ
จ้ะ
สามกระถางสองร้อยเลย อ่าวันนี้ให้เซลล์
อ่า อ่า
แล้วอันนี้ก็จะเป็นกวนอู อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทใหญ่ๆกันเลยเนาะป้าแมวเนาะ
ค่ะ จ้ะจ้ะ
เจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยเหมือนกัน แต่ไก่ทองขอร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
ไก่ทอง
จ้ะ
ไก่ทองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
แล้วพวกลูกไม้พวกนี้ต้นละห้าสิบบาทเลยป้าแมวสวยๆกันเลย
จ้ะสวยทุกกระถางนะท่านผู้ชมค่ะ
สวยๆสีสวยกันเลย
อืมห้าสิบบาททุกกระถางใช่ไหมพี่นัน
ห้าสิบบาทนะคะใช่
นี่นะคะป้าแมวแพนมายาวมาเลยนะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะห้าสิบบาท
ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทนะ
โอเคป้านันทศกัณฐ์นะคะ ไซส์นี้สี่ร้อยบาทนะคะ ไซส์ใหญ่นี่ป้านันขออยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ หนุมานจองถนนอ่ารู้สึกจะมีไซส์สองร้อยบาทสามกระถางห้าร้อยแล้วก็มีไซส์ห้าไอสามร้อยสองกระถางห้าร้อย หยาดฝนอยู่ที่สามร้อยบาทเลยอ้าวหยาดฝน อันนี้จะเป็นสุรเสนสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สุรเสนสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกไม้หรือไก่ก็ไม่รู้ป้าแมว
อืม
อ่ะเอาร้อยร้อยเดียวสำหรับต้นนี้
จ้ะ นางไหมเท่าไหร่คะ
นางไหมนางไหม นางไหมก็หนึ่งร้อยเอาป้าแมวเซลเลยวันเนี้ย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
นี่ อันนี้จะเป็นหนึ่งไซส์หนึ่งร้อย
จ้ะนะหนึ่งร้อยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยทุกกระถางนะ
เนี่ยนะเอออ่ะหนึ่งร้อยไปให้ให้
แล้วมาด้านนี้นะคะพี่นัน
ทางนี้เหรอคะ ทางนี้ก็ให้หนึ่งร้อยเลยวันนี้นะ
อืม
แต่ปีกกินนารีมีอยู่สองกระถางป้าแมว อันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อ่า เพราะว่าปีกกินนารีหาเขาเรียกอะไรอะได้ขยายพันธุ์ได้ยาก
นะคะ จ้ะ
หัวเล็ก
อืม
ให้
มาเป็นลูกไม้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะลูกไม้ยาวถึงนู่นเลยมีพร้อมเสือพานพี่นันขายยังไงคะ
อ๋อ เสือพานนี่ขอต่างหากเนาะ เป็นลูกไม้นี่กระถางละห้าสิบบาทเลยป้าแมวห้ากระถางสองร้อยเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เซลเซลเลยนะ
ถ้าก็ จ้ะ
อ่าแต่ไอเสือพานนี่ขอเก้าสิบบาทป้าแมวเพราะว่าเขาใหญ่แล้วเนาะขอเก้าสิบบาทนะคะ
จ้าจ้าจ้า ค่ะ
พวกอันเนี้ยก็เออเอาลดให้ห้าสิบบาทเหมือนกันไป
นี่นะคะท่านผู้ชมบอนสีบ้านพี่นันนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ
ทางนี้ห้าสิบบาท
ค่ะ
ต้นไหนแคปมาเลยนะคะ
อืม แล้วมะขวานขายยังไงพี่นัน
มัคควานมีไซส์สองร้อยกับสามร้อยค่ะสองร้อยก็จะเป็นไซส์อย่างนี้นะคะ
จ้ะ
ไซส์อย่างนี้สองร้อย
จ้ะ ค่ะ
สองร้อยฮับฮับสวยๆเลย
อืม
แล้วสามร้อยจะเป็นไม้แยกหน่อค่ะ คือสูงแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างนั้นเลยค่ะผืนนะคะ ไซส์ไซส์เล็กหน่อยหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆอย่างนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบป้าแมว
ค่ะ
อ่า ไซส์ใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะไซส์เล็กอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะนี่นะ
ค่ะ อ่ะพี่นันฝากเบอร์สักนิดนึงจ้ะ
อ่าศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่นันนะคะท่านผู้ชมขาสวัสดีจ้า